House View ประจำวันที่ แปด เมษายน สองพันยี่สิบห้า วิกฤตสร้างโอกาสในตลาดหุ้นอินเดีย ในช่วงเวลาที่สงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆแรงมากขึ้น แต่อินเดียไม่ได้รับผลกระทบมาก โดยตลาด Nifty ห้าสิบ ลบ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ year to date จากการเน้นพึ่งพาเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลัก สัดส่วนการส่งออกไปยังสหรัฐแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี และการเจรจากับสหรัฐอาจสำเร็จเร็วๆนี้ เศรษฐกิจในประเทศเองก็มีแนวโน้มฟื้นตัวเร็ว โดยได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลาง อาร์ บี ไอ ที่กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการเพิ่มสภาพคล่องกว่า เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ และอาจปรับลดดอกเบี้ยอีกราว ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เบสิสพอยต์ ในสัปดาห์นี้ สนับสนุนให้ตลาดหุ้นอินเดียมีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ทางด้านตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ตอบรับความหวังที่มีต่อการเจรจาระหว่างสหรัฐและนานาประเทศ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปี บวก สิบแปด เบสิสพอยต์ สู่ระดับ สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ทางด้านของข่าว ประธานาธิบดีสหรัฐยังคงเดินหน้าดำเนินนโยบาย tariff ต่อ นอกจากนี้จะปรับเพิ่ม tariff กับสินค้าจีนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากจีนได้มีการปรับเพิ่ม tariff สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แม้การเจรจากับบางประเทศอาจเกิดขึ้น แต่การเข้าไปซื้อหุ้นสหรัฐเพื่อหวังการเจรจาอาจไม่เหมาะสมนัก ท่ามกลางเครดิตสเปรดที่กลับมากว้างสุดในรอบ สิบเจ็ด เดือน ตลาดหุ้นจีนมีการปรับตัวลดลงเมื่อวาน แต่รัฐบาลจีนเตรียมกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ โดย พี บี โอ ซี จะเดินหน้าเพิ่มเงินทุนให้กับ Sovereign Fund เพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาดหุ้น หรือว่ามีข่าวที่รัฐบาลจีนจะเร่งออกนโยบายกระตุ้นผู้บริโภค ยังบ่งชี้ว่าตลาดจีนยังน่าสนใจ จากการกระตุ้นอย่างต่อเนื่องและสัดส่วนการส่งออกไปสหรัฐต่อ จี ดี พี ของจีน อยู่ที่ระดับเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ข่าวสุดท้าย ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเช้านี้เปิดบวก หกเปอร์เซ็นต์ หลังรับข่าวแนวโน้มการเจรจาคืบหน้ากับสหรัฐ แต่ยังถูกกดดันจากค่าแรงที่อยู่ในระดับต่ำ และอาจไม่สามารถเพิ่มมากพอที่จะชดเชยเงินเฟ้อ และการแข็งค่าของเงินเยนจากกระแส Unwind Carry Trade ซึ่งไปกดดันการส่งออก การเจรจาที่ยังไม่ชัดเจนจะยังกดดันตลาดหุ้นเอเชียที่พึ่งพาการส่งออกไปยังสหรัฐอย่างเช่นญี่ปุ่นค่ะ